ครับเทคนิคการติดตั้ง foot control เราก็จะมาดูสัญลักษณ์ รอยบากตรงหัว หัวตรงนี้นะครับ คือมันจะต้องตรงกันทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย ข้อข้อควรระวังก็คือว่าถ้าเกิดเราไปเสียบในตำแหน่งที่ไม่ตรง แล้วก็ไปพยายามดันเข้าอ่ะขาโลหะตรงเนี้ยมันจะหัก ทีนี้เทคนิคการทำงานก็คือว่า เราจะต้องเอาตัวเนี้ยเอาตัวผู้เนี่ยไปเสียบเข้าเข้าไปข้างในแล้วเราก็ค่อยๆหมุนหา เมื่อเจอล็อกแล้วเนี่ยมันก็คือจะเข้าไปได้ง่ายเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งจริง ๆ กันหน้างานเลยครับ
ใส่เข้าไปก่อนนะครับ
ใส่เข้าไปเลยปึ๊บค่อยๆหมุนหา ก้มลงไปเล็งก่อนก็ได้นะครับ
นะครับ เจอแล้วก็จะเข้าไปเลย
อ่า พอหมุนหาได้ล็อกปุ๊บมันก็จะเข้าได้ง่ายเลย
เอามาใหม่
ถอดมาอีกรอบนึง
โอเคครับเจอล็อกเขาจะเข้าเอง
อ่าเจอล็อก ทดสอบโดยการกด foot control สักตัวหนึ่ง
ลงนะฮะอันนี้ปรับ
อ่า ตอนนี้กดสวิตช์ลงก็คือใช้งานได้ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยาก โอเคครับ